สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ Gg ที่ช่อง Gg พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดของวันที่ 1 เดือน 2 ปี 69 นะครับผม สำหรับรัฐบาลไทยงวดที่แล้วก็จะเข้าเป็นตัวกันนะ เข้าอยู่นะทุกคนนะ แต่ว่าเป็นตัวกัน ก็ฟันให้ถูกอยู่เนาะนะ เข้าเป็น 72 เป็นตัวกัน สำหรับรัฐบาลก็เข้ามา 2 งวดติดแล้วเนาะนะ 2 งวดติดแล้ว หลังจากหลุดไปหลายงวดเลยเนาะ ก็นั่นแหละมาแล้ว 2 งวด ก็ขอให้เข้าต่อเนื่องแล้วกันนะสำหรับรัฐบาลนะ ก็มาตามลุ้นกันต่อเนาะฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม สำหรับหวยรัฐบาล งวดที่แล้ว งวดของวันที่ 17 3 ตัวบน 972 972 02 2 บน 2 ล่าง นะงวดที่แล้ว ผมให้ 7 กับ 8 นะ เข้าที่เด่น 7 ฟัน 7 โอ้โห เกือบไม่เข้าทุกคนนะ 74 แล้วก็ 72 74 แล้วก็ 72 เกือบไม่เข้าเนาะ เป็นตัวกัน มาตามกันต่อ ตามกันต่อ หวยรัฐบาลนะครับ เด่นวันนี้ เด่นวันนี้ก็จะเป็น 4 4 กับ 5 นะครับ แล้วก็จะมี 48 49 42 58 59 แล้วก็ 52 นะครับ ตัวกันนะครับ 40 50 47 กับ 41 ตัวฟันนะครับก็จะเป็นเลข 4 ตัวเน้นก็จะมี 47 48 49 แล้วก็ 59 47 48 49 59 นะครับผม48 49 42 แล้วก็ 59 เนาะสำหรับรัฐบาล 2 ตัวนะครับ ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยรัฐบาลเลข 3 ตัว 3 ตัวเอา 4 489 482 480 492 490 แล้วก็ 420 นะครับหวยรัฐบาลนะครับก็มีเท่านี้ครับผมฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ